อันยองยองสวัสดีทุกคนนะจ๊ะ ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjummasCH กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็วันพุธนะ พุธที่ 2 สิงหาเดือนใหม่แล้วนะทุกคน เรื่องนี้เนาะก็มาอยู่กันกับการอัปเดตนะคะ <coughs> ประจำสัปดาห์เนาะของเกม Onmyoji เซิร์ฟ Global ของเรานั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณคุณ Puripong อีกเช่นเคยนะที่มาแปล patch note ภาษาไทยให้เราได้อ่านกันในกลุ่ม Onmyoji ไทยแลนด์นั่นเอง ไปดูสักหน่อยไหมว่าอัพอะไรมาบ้าง อันนี้เป็น skill นะ skin พ่อ daddy นะคะ แล้วก็ skin เยฮิกางนะฉันไปเห็นอะไรนะวิดีโอเปิดตัว skill ละ skin ละ ก็คือแรงอยู่นะเรื่องนี้ ส่ำสวยนะคะ อ๋อ อันนี้มีปรับ skill ด้วยนะคะ เป็นโมโมฮานะกับ พี่คิโดนะคะ เรื่องนี้เดี๋ยวเราไปดูไหมว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงเนาะ สรุปอัปเดตนะคะ ประจำสัปดาห์วันที่ 2 สิงหานะ ปิดปรับปรุงอัปเดตบ่าย 2 ถึง 4 โมงเย็นนั่นเองนะคะ 1 กิจกรรมสกินแดดดี้นะคะ เริ่มวันที่ 2 สิงหาถึงวันที่ 9 สิงหาก่อนเที่ยงนะคะ กิจกรรมละไปดูตรงนี้ ในช่วงเวลากิจกรรมนะคะ สามารถฟาร์มเหรียญกิจกรรมให้ครบตามเงื่อนไขนะคะ ปลดล็อกของรางวัลมี skin อามิไซกุนะคะพ่อ daddy ละมั้งแล้วก็กรอบเฟรมกิจกรรมนะคะ แล้วก็ดารุมะดำ4ดาว ชูชิ แล้วก็โมจินะคะ มีทั้งหมดอยู่ 4 โซนกิจกรรมนั่นเองเนาะ ก็จะมีโซนสำรวจนะคะ ตีดันเนาะ จัดได้สูงสุด 5 คนต่อครั้งนะคะ รับเหรียญทองและของรางวัลนะ 2 ก็เป็นโซนค้นหานะคะ เป็นทำเทลอีทแมนพาร์ทครบ 40 แต้ม รับไอเทมแผนที่นะคะโดยจะต้องใช้หาเบาะแสในแผนที่โซนสำรวจ แล้วก็กดรับของรางวัลนั่นเอง 3 ก็จะมีโซนส่งมอบนะคะ ส่งมอบ feel แบบ ส่งชิเกมิไปทำงานนั่นแหละนะคะ แล้วก็รับเหรียญทองเนาะ แล้วก็ 4 จะเป็นโซน quest รายวันนะคะ จะมี quest ให้ทำสะสมเหรียญนะคะ reset ตอน 2 ทุ่มตามเวลาไทยนั่นเองเนาะ หน้าตากิจกรรมนะคะ ก็ประมาณนี้ เนี่ยเหรอ 4 โซนนะคะ ที่เราต้องเล่น นี่ก็เป็น quest นี่ก็ส่งไปทำงานนะคะ มีกรอบมี skin ประมาณนั้นนะ 2 ก็จะเป็นกิจกรรมขบวนชิกิมิฤดูร้อนนะคะ เริ่มวันที่ 2 สิงหาถึงวันที่ 4 ตุลานั่นเองนะ ก็กิจกรรมนะคะ จะมีของรางวัลในกิจกรรม skin พิเศษ SP ฮิกังมานะพร้อมกรอบเฟรม โอ้แจกเหรอเนี่ย ใบเลือกนะคะ ชิกิมิ SSR SP นะคะ ใน list ตัวเลือกเนาะ เลือกได้ถึงโม SP และทากิอาชะนะคะ แล้วก็มีดารุมะดำและของอื่นๆนั่นเองเนาะ ส่วนอีเวนต์รายละเอียดนะคะ ในช่วงเวลากิจกรรมเข้าร่วมกิจกรรมทุกสัปดาห์รับ EXP เพื่อเพิ่มระดับเลเวลนะคะปลดล็อกของรางวัลตามเลเวลกิจกรรม สามารถเพิ่มเลเวล ระดับ EXP ได้จากการฟาร์มสำรวจมิตามะซื้อแพ็คในกิจกรรมทำกิจกรรม Battle Puzzle นะคะ ในกิจกรรมจำกัด 800 แต้มต่อสัปดาห์ รีเซ็ตทุกวันจันทร์ตอนเที่ยงตามเวลาประเทศไทยนั่นเองเนาะ กิจกรรมฮิกังเหรอ ระยะเวลากิจกรรม 2-3 เดือนเลยนะคะ กิจกรรมปลูกดอกบัวลีลันเหรออ๋อไหนดูหน่อยสิ นี่นะคะ กิจกรรมแจกอู้แจกสวยเนาะ เป็นอะไรอ่ะ ปลูกเหรอ ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะคะโอ้ยอันนี้ ดอกบัวจิบี้นะคะ หรออ่ะเดี๋ยวรอเข้าเกมค่อยไปศึกษาดูละกันเรื่องนี้ 3นะคะ อัปเดตค่าความสำเร็จนะ ล็อกอิน 2,500 วันนะ skin ฮิโรมาสะอ๋อฮิโรมาสะทองนั่นน่ะนะอ๋อ มีฮิโรมาสะเข้ามานะคะ แล้วก็กรอบเฟรมแถบซื้อของประดับ skin PVP นะ buff อัตรา drop มิตามะ 2 เท่า ดารุมะพิเศษนะคะ ตั๋วแรกหยกม่วงนะคะ แล้วก็อื่นๆ ปลดล็อกโดยล็อกอินครบ 250 วันนั่นเองนะคะ นี่นะคะ benefit ก็ดีเนาะมัน benefit login แรงนะ เรื่องนี้ หรอก็สวยอยู่นะคะ 4ก็จะเป็น skin ใหม่นะคะ ของน้องโคมไฟก็คือเยอานั่นเองนะคะ โจจิน โคโชใช่ไหม อัปเดตเข้าร้านค้ากิจกรรมนะคะ ซื้อด้วยบัตร skin เนาะลดราคา 1 สัปดาห์แรกเหมือนเดิมนั่นเองนะ 5 ก็จะเป็น กิจกรรมจับรางวัลนำโชคนะคะ เริ่มวันที่ 2 สิงหาถึงวันที่ 30 สิงหานั่นเองเนาะ เข้าร่วมกิจกรรมได้ที่มอแล้วก็อันนี้ดารุมะนะคะ เพื่อใช้บัตรกำนัลสุ่มของรางวัลนะคะ voucher ก็จะได้จากหยกแดงและหยกม่วง รางวัลกิจกรรมมี skin นะคะ โจเมนจูนะคะเยต้นไม้เยรอบนี้หรออ๋อ ไปดูนิดหน่อย อ๋อ อันนี้เหรอเว้ยหน้าตรงนี้นะคะ ต้องเสียเงินเสียทองซื้อมั้งจำไม่ได้ ปล่อยโบสนะคะ 6 ก็เพิ่ม skin อวตารใหม่นะคะ เพิ่มของตกแต่งให้กับอวตารนั่นเองเนาะ มีอะไรโอเทนงูนะคะ โออันดนเนาะคินาระโมจิ ราคา 280 หยกแดงนะ 7ก็จะเป็นอัญเชิญยันบ้วงนะคะ เริ่มวันที่ 2 สิงหาถึงวันที่ 16 สิงหานะ เชนอัพรอบนี้ก็จะเป็นSP นะคะฮิโดมารุ แล้วก็ SP ซูซาบินะแล้ว SSR ก็จะเป็นยาย คาโชนะคะ แล้วก็ฮาคุโซสุน้องหมาปะ แล้วก็โอนิกิริแล้วก็ฮานะนะคะ เอ๊ะ ฟูเกนคาคุหรอไม่ใช่ฮะอุ้ยไม่ใช่ฮะฟูเกนนี่ใครวะอ๋อมีภูเขานะคะ แล้วก็จะมีแพ็คเติมใหม่นะคะ ดูใน shop นะ8ก็จะเป็นโบนัสฟาร์มอีเวนต์เนาะเริ่มวันที่ 2 สิงหาถึงวันที่ 9 สิงหานั่นเองนะคะ ฟาร์ม dungeon สำรวจปลุกพลังมิตมะนะมีโอกาสได้ รับ buff นะคะ drop เป็น EXP drop แล้วก็ Soul drop EXP นะคะ แล้วก็ coin แล้วก็ EVO นั่นเองเนาะ มาดูในส่วนของการแก้ไขนะคะ 1 ก็จะเป็นเพิ่มคุณสมบัติในส่วนของอะไรสักอย่างนะคะ ฉันไม่รู้เรื่อง <laughs> อะไรอย่าง future หรอ Melody Future อาจจะเป็นเกี่ยวกับดนตรี 2 ก็จะเป็นอัปเดตในหมวดของ WL นะคะ มีใยนกยูงนะกับ Shishio XP เพิ่มเข้ามาให้เล่นได้แล้วนะคะใน WL เนาะ3 ก็จะเป็นปรับปรุงในส่วนของ การจัดสรรมิตมะนะคะ ปรับปรุงการคำนวณนะคะ ในส่วนของค่ามิตมะกับคุสกุ ให้ดียิ่งขึ้นฮะหรอ เพิ่มค่าป้องกันนะคะDMG ในการคำนวณโซในระบบโดยใช้ def คูณ cri dam อ๋อหรออ๋อ ปกติมันจะมี ATK ปะอันนี้เอา def มาคูณด้วยหรอ4นะคะ ปรับปรุงในส่วนของ Body Zone อัพระดับให้ดีขึ้นหรอ น่าจะเป็นความสัมพันธ์นะคะ 5 ก็จะเป็นปรับปรุงการประกาศ Pet Home Pet House ตอนสัตว์เลี้ยงหิว หรือความสุขกับความสุขหรอ 6 ก็จะเป็นปรับปรุงในส่วนของ rerun นะคะ ปรับปรุงในส่วนของลานตอนกลับมาหน้า login ชื่อ login แล้วก็ ห้องสมุดชิกายามิในส่วนของ rerun Benefit Zone นะคะ แล้วก็ปรับปรุงระบบนะคะ จะมีปรับปรุง ในส่วนของชิกายามิ SP ชิชิโอ แสดงโมเดลตัวแทนตัวหน้าชิกายามิเมนูและหน้าอื่นๆหรอ 2 ก็จะเป็นแก้ไขในส่วนของ Preset Line Up โดยชิกิมิบางตัวไม่ถูกล็อกล่วงหน้า 5 ล็อกแก้ไขปลาหมึกคางเข้มเพิ่มเสียงเอฟเฟกต์ที่หายไปนะคะ ใน Demon Leader คางเข้มเหรอ 4 แก้ไขนะคะ การปรับ skill นะคะเมียวโอใช่ไหม ที่แสดงผลไม่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ปรับปรุง balance skill นะคะ รอบนี้เป็นปรับปรุง skill SP โมโมฮานะแล้วก็ SP คิโดนั่นเองนะคะ เหมือนคิโดจะปรับมา ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่จำไม่ได้ละ ก็มีแปลไว้แล้วนะคะ นี่ไงคุณ ต้นนะคะ เขาแปลปรับไว้แล้วนะจ๊ะ ก็มาดูได้นะคะ อุ๊ยปรับอะไรอ่ะ ปรับ speed ใช่ไหมของอุ๊ยคิโดหรอ ก็ไม่รู้ว่าปรับอะไรบ้างนะคะอุ้ยก็ปรับแป๊บเดียวเนาะ ประมาณนี้นะคะ ก็มาดูได้ที่ลิงก์คุณภูริพงษ์ละกันนะคะสำหรับการแปลเดี๋ยวเขาเข้าไปเมาส์กันในไลฟ์โอเมลละกันนะคะเรื่องนี้เนาะอ่ะก็ประมาณนี้นะคะ การอัปเดตนะประจำสัปดาห์ของวันพุธที่ 2 สิงหานะอัปเดตอะไรก็อัปเดตกิจกรรมมาให้เราเล่นนะคะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะสำคัญก็มี กิจกรรม SP ฮิกามานะกับสกินเดดดี้เนาะก็อย่าลืมไปเล่นกันนะคะ สกินฟรีนะ ก็ประมาณนี้แหละนะคะ ก็ขอบคุณคุณ Puripong กันอีกครั้งละกันที่มาแปลแผ่นโน้ตภาษาไทยให้เราได้อ่านกันในกลุ่ม Onmyoji ไทยแลนด์นะจ๊ะ โอเคเนาะสำหรับวันนี้ก็น่าจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็อันยองนะคะทุกคน นะ